มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะมาพบเจอกันในช่วงกินข้าวแล้วความเมาเมื่อหอยคมเพื่อนจ๋าวันนี้น้อยติดภารกิจต้องไปต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าคอนเทนต์ก็อยากทำ <laughs> ออกมาเจอเพื่อนนะคะทำงานส่ง AI นะคะทานอาหารง่ายๆนะคะมาทานไส้กรอกมินิกันดีกว่าเพื่อน กินกันในรถเลยนะจ๊ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรานะจ๊ะ คอนเทนต์มีรอบกายใช่ไหมเพื่อน ทานง่ายๆนะจ๊ะ วันนี้น้อยเดินทางคนเดียว จะไปเยี่ยมแม่จ้ะ ที่ต่างจังหวัด พี่สาวน้อยโทรมาบอกว่า คุณยายล้ม <laughs> ก้นกระแทกพื้น <laughs> น้อยคาใจนะอดเป็นห่วงไม่ได้ที่บ้านก็ต้องดูแลคนป่วย2 คนนะจ๊ะ พี่สาวอีกคนป่วยก็ต้องน้อยๆก็รับมาดูแลนะรับมาอุปถัมภ์ดูแล แล้วก็ แฟนน้อยๆก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะคุณลุง ตัวเองก็ต้อง ห้ามเจ็บห้ามป่วย ต้องแข็งแรงเป็นสายสตรองตลอด <laughs> ชั่วโมงเร่งด่วนกินอย่างรองท้องกับแซ่บด้วยจ้ะ The show must go on เนี่ยชีวิตต้องเดินต่อใช่ไหมเพื่อน เขามาทักทายพูดคุยกันพอหายคิดถึง <laughs> นานๆทีทานใส่กรอกอะแซ่บดีด้วยจ้ะ จอดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ให้ดูบรรยากาศข้างนอก เห็นป่ะ นั่นน่ะจ้ะนั่นน่ะจอดอยู่ปั๊มน้ำมันเด้อจ้ะเพื่อนจ๋านี่ เห็นบ่เห็นสิ่งแวดล้อมไหมเห็นแต่เรา <laughs> หมุนขางหมุนขางเนี่ยอยู่บริเวณปั๊มนะจ๊ะ จอดอยู่ หน้าร้านสะดวกซื้อนะจ๊ะเพื่อน แว็บทำคอนเทนต์สักนิดน้อยถึงปานกลาง <laughs> กินใส่กรอกรองท้องไปซะก่อน เริ่มร้อนนะจ๊ะ อากาศภายในรถมันร้อนเพราะว่า น้องไม่ได้เปิดรถเอ้ย ไม่ได้สตาร์ทเครื่องตอนนี้นะจ๊ะเพราะว่า ย่านเสียงเครื่องยนต์มันดัง กินน้ำกันบอย เดินทางไกล ประมาณ 100 โลไปกลับ 200 โล แล้วก็ออกจากตัวจังหวัดไปบ้านพี่สาวน้อยๆอีกไปกลับประมาณ 40 โล 240 โลนะวันนี้น้อยๆเดินทาง ใครสิเดินทางไปกับน้อยๆก็มาเด้อ <laughs> คิดถึงกันบ่จ๊ะ เพื่อนๆไม่คิดถึงเราไม่เป็นไรแต่เราคิดถึงเพื่อนทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้ปากหวานนะจ๊ะขึ้นฮอดอีหลี ขนาดติดภารกิจได้เนี่ย ยังอดบ่ได้ยังมาทำคอนเทนต์กินอยู่ <laughs> แต่ว่าผมเจอกันช่วงนี้นะจ๊ะ ถุงหนึ่งแป๊บเดียวคือสิหมดละ คำสุดท้าย <laughs> เกลี้ยง หมดแล้ว ค่อยพบเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ เดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>